สร้าง ให้แก่พระมนาเถ่าเมืองกะลิงอยู่ผู้อย่างเมืองกะลิงจะก่อสร้างโอ้ลูกของโพธิญาณเจ้าเน่านครบ่ฮอนแห่งสันตัวส่วนมีไรได้มีปัจจัยมีพระบริขารครบเครื่องบริ พากันทำบุญปล่อยป่าลงน้ำเตากระถามหาผลคนเป็น เอ
มาทำบุญพี่น้อง ทำบุญใส่บาตร อาจองไว้นำในเด้อนี่เด้อ จ้า
โยก เออเอาขันมาหอดมาถึงแล้วก็ลูกหลานทุกคนทุกคนมือเราทำบุญยกกันเนาะ เออยกไปเขาถอดเจ้าหัวบนบานโดยปฏิตั้งหลายตั้งปวงบริเวณวัดก็ดีบริเวณบ้านก็ได้ ให้มาปกปักรักษาลูกหลานเด้อยกไปเขาถอดเจ้าหัวบนบานโดยปฏิตั้งหลายทั้งใด เออข้อที่ที่ประการอธิษฐานเอาเฮา
มาพี่ดอก มาพี่ดอก
ขอยิ่งนั่นงามดังไปเกิดกรรมเมื่อมนุษย์ไปตาเขาเกิดน้ำพระราชาพนุสีทุ่งฟ้า สีเวลาชาไทยน้ำมาก่อนสันทอขอสองนอกพระเนตรเนื้อให้งามเหลี่ยมเทียมคำเป็นว่า
เอากดแล้วเด้อ
สองอากรรมให้ดำปอดบริสุทธิ์เด้อลาเด้อบายุปุ่มแตงเอาอย่าได้มีหมอนเข่า ขอสามพระโมยูคำธนูให้กำเจงตรงเป็นสีทรงมงให้งามล้นลืนพ้นเป็นว่า ขอชี้นั่นให้ได้ซื้อพุทธดีขอให้มีน้ำมะดังเดิมดังเขา สำหรับขอที่หาท่านนั่งมีบุตรตาขอให้ได้ไส้ก่อนเป็นผู้ใหญ่แก่กาผลากลางกระแตงบุญเพิ่นว่านอก ข้อสร้างข้อจรออกตอดพี่น้อง ทุกๆวันบริเวณเว้นเศร้าผู้สุวรรณต่อจากหันเลยมีลูกสองเขือพี่น้องเอ้ยคือกันหาสลีลูกพระองค์ย่อมโกลูกของโพธิญาณเจ้าเน่านครบ่ฮอนแห่งสมบัติมีมากล้นคนแต่ย่องกระทั่วแดนเพิ่นว่า บัดนี้ที่ได้กล่าวถึงเมืองกะลิงเล่นแค้นอึดอยากปูป่าพี่น้องทั้งไหหน้าสวนทั่วแผ่นดินก็เลยแรง ทั้งน้ำท่านกระบกแห่งปูป่าก็เขินขาดฝนบ่โผยโผดไห้ดินสิแรงกะไงผงเสียตัว ตกลงไปไปขอสร้างสันดอนพญาเวศพี่น้องภาพบอกจากเขตกลุ่มสนามความกระดุงเดิน ไปหอนแล้วก้มกราบอัญชุลีเวสสันดรท่องเห็นกับเราท่านยังสร้าง ให้แก่พระมนาเถ่าเมืองกะลิงผู้ผู้อย่างเมืองกะลิงจะก่อสร้างหน้าหัวกะให้สวนพี่น้องเอ้ย ตกจนเข้าที่ได้มวนขอขอดพระคาถาเศร้าพระลาพิษใจดังสิตีอกมวยเขาจึงนำเอาเรื่องไปทูลพญาพอขุงส้นไส้บอกกิดพอตอนทวนเบิ่งขบวนสะตัว โลโล อ่าขันมาหอดมาถึงกระยกเสเก่าเท่าเสือหัวบนบานต่อพุทธศิษย์ทั้งหลายทั้งปวงอธิษฐานเอาเด้อ พรทิพย์สิบประการ เออ ผมก็อย่าให้งอก
ได้แล้วบ่ได้แล้ว
แขวก็อย่าให้ลน เป็นยังไงหมอลำหมอลำเมื่อคืนนี่ <laughs>
บ่ได้มาซ้ำ บ่สำบาย
ได้หมอลำตั้งแก้วมาเสกเรื่องงานนั่งคือหมอสุวรรณสองคืนในไงพวกจะรู้เราไปตัวนักทวี ได้มาขืนวิธีพร้อมกันลองซองพี่น้องเห็นจะได้สิคล้องมือนี่ผู้บาเพิ่นว่าสิรักสิมักลำบุตรสาถามกันอย่างใหญ่หรือสิมักอย่างไรตนหันตนหัวเฮ็ดจังได๋สิหมอการลำวันนี้สิลำจูดลำจีลำขาลำขืนไผบ่ได้จะหรือเงาพ่งกอดเท่าหรือสิมักแบบเก่าโต้ตอบสอบเถียงสิมักลำเรื่องเรื่องกันไปน้ำแม่มักแนวไหนแล้วแต่ไม่ต้องขัดข้อสิมักแนวไหนนอศรัทธาเจ้าภาพมักจังได๋ขอทราบบอกแม่เจ้างานสิมักลำนิทานหรือสร้างเทียนแม่เพิ่นว่านอ <laughs> อ่าขันมาหอดมาเจอก็ยกเสียเก่าเจ้าอยู่หันลูกหลาน อธิษฐานเอาเฮา บ่ให้เฒ่าให้แก่บ่ให้งอกให้หยังนังก็บ่ให้เหี่ยวให้ย่าน เออ สองตากำดำปอดบริสุทธิ์บรุษผุดแปลงเอาจะได้มีมองเสาขอสามพระมูนิ้วขันแต่นุ่งให้กำเกิง กงเป็นสีคงนงให้งามดนลืนค้นขอสีนั่นให้ได้ซื้อพุทธดีเด้อพี่น้องเด้อ ขอให้มีน้ำมะดังเดิมดาเข้าสำหรับข้อที่หาขันนังมีบุตรตาขอให้ได้ใส่ก่อนเป็นผู้ใจแก่กล้าภาษาปลาปลาสางกระแตงบุญเพิ่นว่าน้อ เพิ่นก็มาได้พระเวทอีหลีตัวละพี่น้องได้พระเวทเออพระเวทจะเป็นนักกินนักทาน สั่งงานนี้เกิดพร้อมบุญสั่งทานพระองค์พระองค์ได้เป็นองค์ท่งนังในนครสั่งห้องท่านหก บ่มีขาดขึ้นสู่บุญข้อสั่งข้อหยอดออกตรวจทุกทุกวันบริเวณเว้นเศร้ากูสุวันต่อจากหันเลยมีลูกสองเขือพี่น้องคือกันหาสลีลูกพระองค์งามโกลูกของโพธิญาณเจ้าเน่านครบ่ฮอนแห่งสันตัว สมบัติมีมากดนคนได้ย่องกระทัวแดนบัดนี้สิได้กล่าวถึงเมืองก็เล่นแค้นเอ็ดอึดอยากปูป่าพี่น้อง ทั้งให้หน้าสวนทั่วแผ่นดินก็เลยแรงทั้งน้ำท่านตะบกแห่งปูป่าก็เขินขาดฝนก็โหยผาดไห้ดินสีแรงกะไงผงเสแล้วตกลงจะไปขอสร้างสันดอนพญาเวศเวกนาเอา พระมาจากเกตคุ้มสนามกว้มกระดุมเดินไปหอดแล้วกงกับอันสุรีเวสสนวนท่องเห็นกับเราท่านยังสร้างให้แก่ภาพมาหน้าเถ่าเมืองกะลิงอยู่คู่ยางพี่น้องเอ้ยเมืองกะลิงเดียก่อสร้างหน้าหัวกะให้สวนเพิ่นว่า ตกถึงข้าวที่ได้มวนขอขอดพระคาถาเศร้าพระราผิดใจดังสิตีอกมวยเขาจึงนำเอาเรื่องไปทูลพญาพอกลุ่มส้นไส้บ่คิดพ่อตวงตวนเบิงขบวนจะตัว พวกชาวเมืองทั้งค่ายไปย่องยอกกรุงส้นไส้พระองค์ไล่พิใจในหนีนครกวางบอกว่าคนของบ้านว่าเป็นการเลี้ยงไว้อยู่ปูขับหนีจากบ้านกันเลยเว้าต่อมาที่ซะแล้ว ต่อจากนี้พี่สิจากนั่งหนีมาที่เอ้ยเป็นพ่อเศร้าที่พี่เพื่อเขียนหลังสร้างนา องค์พระราชาไทยกรุงส้นไส้ผู้ใจมอพอบ่คิดที่ถ่วนได้ขับอายจากนคร เจ้าอย่าเฝ้าเดือดร้อนให้คอยเบืองบุตรตาอายกาทั้งสองจงถนอมท่อมไว้มาที่เสียใจโอยทั้งละยมมาหน้าให้เดินไปอกสิแตกพี่น้อง แยกเบื้องหน้าพอฝูผัวแก้วดะหำให้สตัวโอ้ยเสด็จพี่เอ้ยน้องนี่อยู่บ่ได้คันในภาคควายผัวบ่มีคนได้ผ่านเท่าผัวคนนี้คันในนั่งมาที่ห่างห้ามผัวเจียละจ่าภาคกับผัวอยู่บ่ได้อีนางลาส่วนสิตายละเสด็จพี่เพิ่นว่าตัว แม่นสิทุกข์ยากให้ก็ตามสร้างสิติดตามย่ามเข้าไปในไพ่สิคอยอุปถัมภ์เลี้ยงบ่ให้เคียงคำอายแนวใดอยู่ในป่าพร้อมไปด้วยบุตรตาสิคอยอดคอยเยียนบูมนกับคนถังมาที่นั่งว่าย่อมเป็นแม่ห้างให้เขางมนินท่าน้องพระลาคนเดียวสิอยู่เป็นเลือไอ้แหนงสิตายเสียซ้ำตามกรรมให้มันสวงหิมมาพันเขตกว้างสิเป็นพองละเพื่อนฝูง เขาไปดงด้านดาวโค้งเขตวงกดมิจะเสือสางสิงคางเด้งกระตามแม่นางสิตามสามีเจ้าออกไปดงคงทีสิไปตามพระสามีแม่นสิทุกข์ยากหายก็ตามถอนน้องบ่แหนงดอกเสด็จปี เออ <laughs> บ่ไปดอกว่าที่เอ้ยเขาป่าเขาดงมันลำบากลำบนตำรักตำต่ออยู่ลำยานี่ล่ะเจ้า บ่บ่บ่อยู่ปูกับยาเป็นคนใจดำเอามาเฮ็ดเออขั้น ให้ผู้ลดสวงแอนไปแล้วตั้งแต่ดนผู้ที่ตายไปแล้วให้แบ่งส่วนการกุศลได้เด้อผู้ที่ยังเป็นคนให้ส่วนมีรายได้มีปัจจัยมีพระบริขารครบเครื่องบริเครื่องยามยุงลูกป้าได้ซอยกันละมื้อนี้ อ้าว <laughs> นักสื่อเขา สักลูกสักผ้าหมอลำหมอแค้นจากทำไงเสือมังกรคนว่า เออ
สาวสวยๆ นี่ก็ได้จ้ะ เอาไปนั่งนั่งก็ได้เจ้าเอาเอาเนี่ยเขาว่างนี่ก็ได้
หรือสิมักแบบเก่าโต้ตอบสอบเถียงสิมักลั่งเลี่ยงเลี่ยงกันไปน้ำแม่มักแนวไหนแล้วแต่ไม่ต้องคัดข้อสิมักนอเด้แล้วสิมักแนวใดนอศรัทธาเจ้าภาพมักยังไงขอทราบบอกแน่เจ้างานสิมักลั่งนิทานหรือสั่งเที่ยงแม่เพิ่นว่า มักแนวใดก็แล้วแต่ไม่ต้องคัดข้อสิมักแนวใดนอศรัทธาเจ้าภาพมักยังไงขอทราบบอกแน่เจ้างานสิมักนำนิทานหรือสั่ง <laughs> เออ <laughs> โอ้ยเมื่อคืนนี่
อาปยาสังกังปีสุตันตวิธินาทิตวามุนินโทตันเตตตาภวตุเตชยมังคลานินาลากิริงกัตวรา กติมังตะภูตังกาวากิตังกมัสมิวะสุธาตุนันตังเมตัมปุเสกวิธินาทิตวามุนินโทตันเตตตาภวตุเตชยมังคลานิโอเกตกาสมติหาต
สุธารุนันตังวาวันติโย
จัตปะทังคุลิมาละวันตังอิติติสังกตมโนทิตวามุนินโทตันเตตตาภวตุเตชยมังคลา
นิการตวานาการต
มุตตะ
อิวะกัน
นินิกาจินจายโทตวัจนังชนะกาจมาเจสันเตนะโสมวิธินาทิตวามุนินโทตันเตสัตตาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิ
อายมติสาจัก
ยมติปาจัก
วะทะกิ
วา
พากันทำบุญปล่อยป่าลงน้ำเต่ากระถามหาผลคนใจบุญเชื่อมาปล่อยนกกระม้อยต้นไม้ค่อยขากระโมฝนนอพี่น้องนอ เดือนนี้พ้นกับมวลต้นต้นคนกำลังมาหลายหาดินไส้มากองต่อเจดีย์ไว้เจอเงินหกฝากขอไขประตูกองบอกข่าวเมืองคนมีแต่ฝนกับลมส่งเสียงดังกองตากระมองเห็นแล้วแนวใจคิดมวนเกียรติอีโมลำเกี่ยวใส่หมูสาวคนว่าขุมปลาขาวปลานิ่นปลาในปลากระเดือดลอยลองน้ำลงเด่นหลากหลายลมตรวจให้ บ่มีสิ่งสีเหลือหลงหัดสะดุงดวงอาทิตย์รับลงไปใหม่สีใสแก้งวันเพ็ญสิบห้าคำวิสหาเลือดลำเมืองบ้านบ่อยู่เฉยต่อพี่น้องคันตังพุ่นกระตังยมเปยเปยไปลงวัดเวียนเทียนเดือนสำคัญเวียนมาถึงนพคุณของเก่า
วะวิชโย หิชยาโสชยมังคานิอัปราชิตมันนังอิสีเสภนวิโบกเร อภิเสเกสา ทานังอาคัมปโต ปโมทาติสุนัตตาปังสุมังคลาสุภาปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตตสุเยทังรัมมจาริสุปทาตินังกายกรรมังวาจากรรมังปะทากินังปะทาตินังมโนกัมมังปะนิทิเต ปะทาตินาปะทาตินานิกาตวานะละพันตาเต ปะทาติเน สเปพุทธาปลปตาปเจกานันจะยังพลังปลังอานันตติเตนะมัง พันธานิสัพพะโส
สาธุคุยกันไม่ไงกันน่ะคุยกันไม่ไงกันนะ
เอาทำยังไงเอา
สาธุคือคักแต่ว่า
ทำยังไงบ่เป็น
อ่ะ
เอาเอาจำหันไม่ให้ไม่กู้เบิ่ง
คุยคุยคำยังไงคุยคุยคุย
บ่กินตอนกินหยังก็ตามบ่กินตอนจักเที่ย
บ่
เออ
โอ้กินลาบดิบ
บ่กินตอนจักเที่ยดอก แกงปูแกงปลาหยังก็ตามจำจะน่ะบ่กินตอนบ่กิน
คักขนาด โอ้โอ้โอ้ มา
นี่ออม
พูดเดี๋ยวฟัง
ว่า
คันแรงแรงอีดี
จ้า
คันท่วมท่วมแบบบ่ได้เขาเลยล่ะ
ปีนี้วันเถาะ
โอ้ยทุ่มใหม่ๆใส่เอาว่าแล้วมันยุบยุบยุบ
สอทอสอทอ สอทอ แกงแกงเห็ดเบิดละบ่ นี่เด้ นี่เหรอ เอาไปคนนี้แกงเห็ด ชอบเนี่ย เอาห้าคุณบ่เอาบ่
คนบ่กินกินอ่ะ
โลดผู้ถามหา มันเบิด อืม โอ้อยากคนคุยเลย
โอ้ บ่ธรรมดาคือกัน ลาบดิบ ลาบงัว มาเด้อพี่น้องมาเอาบุญแล้วก็มากินข้าว กินข้าวเอาบุญอันนี้แกงเห็ด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ <laughs> มากินข้าวจ้ะ แกงเห็ด
เขาถือไปทั้งเขาถือไปทั้งคุณอยู่
เป็นไดแซ่บบ่ลาบ
คือเก่าทำเนาะหอมหอมมันเนาะ
จ้ะ
ไปเก็บน้ำทงน้ำทาถือคนเหลือแห้งนะ
ผักหนอก
คือมือจ่อยกับบ่มี
ผักหนอกมันเข้ากันกับลาบงัว
ผู้ใดเอาร้านหน่อย ร้านหน่อยก็อยู่นี่น้ำกันเนี่ยล่ะไปเย็บว่านอุ้มไปถ่าย
เมื่อนั้นก็คอยไป หลวงปู่เห็นอยู่ไปเก็บกินอยู่เนาะ
จ้ะ
ใส่มาได้หลายหลายหมู่บ้านเมื่อก่อน
เอากะลายตัวฝนตกอืม
ที่โน่น ที่โน่นมอง อืม ไม่บอกลายมันอ่ะ
อืม เขาก็แตงโมกัน
แกงเห็ด
มีถ้วยเนาะแบ่งไปทำ มี มีน้องเห็นแขนสั่น เบิดแล้วหลานเบิดแล้ว บ้านเบิดแล้ว
ผู้แขนสั่นติ ยกไปให้เพิ่น ยกไปให้เพิ่นจักหน่อยในที่ละสันบัว เพิ่นแขนสั่น ยกไปเพิ่นจักหน่อยแหน่บัว
นี่เราบอกแก้วอยู่นี่ตอนประเดี๋ยวนี่ยายสีก่อนเด้อ
มีแหละจ้ะแก้ว
สี
แก้วบอกมากครับ
เห็นหมดเนี่ย สมมติซื้อว่าแก้วเนาะ
คือว่าแก้ว
เอาไปยังไงของกินเขา
ปลาแดกตอนจำปลาแดกตอนก่อน ปลาตอนหมักไงเลยดินี่ อืม
ได้หาใส่หนา
แตงโม
นี่ไปกินเกี๊ยวนี่มันผิด แก้ว
เผ็ดดี กินแจ่วกับอันผักหนอก ขอบคุณ มามาพี่น้อง มากินข้าวนำกันเด้อกับข้าวแซ่บๆกับข้าวอีสานบ้านเฮา แซ่บๆพี่น้อง